สวัสดีค่ะสำหรับคุณกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19 ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงความรักแบบทั่วไปของคุณเนาะประจำในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แน่นอนนะคะ อันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ ให้ทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ส่วนใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวเนาะสามารถสแกน QR Code ทักหาอุ้มทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะ ดูดวงความรักของอุ้มนั้นจะเริ่มแต่คนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะอุ้มอยากให้ดูทางคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะแบ่งดูตาม part ของตัวคุณเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวอุ้มจะเริ่มที่คุณกรกฎลัคนากรกฎที่กำลังโสดเลยนะคะ คุณกรกฎลัคนากรกฎที่กำลังโสดเนี่ยอุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาละแล้วอุ้มก็เอ๊ะเราจะอ่านยังไงดีนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยถามว่าเป็นคนโสดไหมนะคะไพ่ที่ขึ้นมาเขาก็ว่าคุณน่ะก็โสดแหละ แต่คราวนี้ค่ะคุณกรกฎอุ้ม รู้สึกถึงพลังงานที่มันฟีลได้ว่ามันไปไปกลับกับใครบางคนอยู่อะค่ะคุณกรกฎนะ มันเหมือนตัวคุณเองนั้นจะหยุดความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณเองก็เดินไปข้างหน้า เพราะคุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นน่ะไม่ได้จริงใจกับคุณขนาดนั้น แต่พอคุณเดินไปข้างหน้าแล้วอะค่ะคุณกรกฎมันเหมือนยังมีอะไรบางอย่างที่มันดูติดค้างในใจคุณไหมค่ะคุณกรกฎมันเลยทำให้คุณเองนั้นก็ยังคิดถึงเขายังเป็นห่วงเขายังกังวลเรื่องของเขาอยู่อะค่ะคุณกรกฎแต่คราวนี้ตัวคุณเองก็พยายามที่จะไม่ไปยุ่งไปวุ่นวายไปอะไรยังไงเยอะแยะจริงจังอะนะคะ หรือถ้าจะเข้าไปจริงๆคุณก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคนคนนั้น แต่ว่า มันเป็นความสัมพันธ์อีลุงตุงนางเหมือนกันนะพอไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะทำอะไรจะขยับไปทางไหนมันก็ดูยากไปหมดเลยไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยยังไม่มีไพ่ใบไหนที่คุณสามารถที่จะตกผนึกได้เลยว่าเอ๊ะเราจะเดินไปทางไหนจะทำอะไรยังไงต่อดีหรือจะปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์อย่างไรอะค่ะคุณมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมาดูสับสนวุ่นวายไปหมดเลยนะคะคุณกรกฎ ประมาณนั้นนะคะ ถามว่ายังไงบ้างนะคะ กับคนที่คุณเลิกไม่ขาดเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเดี๋ยวเดือนนี้ไม่แน่ใจว่าช่วงปลายเดือนที่แล้วเดือนพฤษภาคมอะค่ะคุณมันมีการกลับมาของเขาคนนี้ไหมถ้ายังไม่มีการกลับมาเดี๋ยวเดือนนี้มันจะมีการกลับมาของเขาคนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วมีโอกาสที่คุณจะสละโสดและใจอ่อนให้กับเขาด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ไปสักพักหนึ่งอะค่ะคุณกรกฎถามว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยไหมไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจมากพอก็มีคนเข้ามาคุยนะในตอนนี้เนี่ยมีคนแอบชอบแอบรู้สึกกับคุณอยู่อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานเป็นผู้ใหญ่ที่ คุณรู้จักก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในส่วนของแบบรุ่นพี่เนาะไพ่คิงถือเหรียญเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงตัวเท่าไหร่นะคะ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเย็นๆ เป็นคนสบายๆนะคะ เป็นคนที่ คุณลองสังเกตดูว่าในช่วงเนี้ยคุณมีการคุยกับเพศตรงข้ามไหม มีการปรึกษา มีการพูดคุยกับใครบ่อยๆ หรืออะไรพวกนั้นไหมอะค่ะคุณกรกฎ แล้วคนคนนั้นอะมีความเป็นรุ่นพี่ของคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ลักษณะอย่างที่อุ้มพูดมา ผิวพรรณเนี่ยจะออกไปทางขาวนะ อาจจะทำงานในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสูง หรืออาจจะเป็นเจ้านายคนหรืออะไรพวกนี้ก็ได้อะค่ะคุณกรกฎ แต่เวลาที่คุณมาคุยคุณปรึกษาคุณอะไรกับเขาอะคุณจะรู้สึกถึงความแบบสบายใจ รู้สึกถึงความเป็นกันเอง เหมือนเขาคนเนี้ยจริงใจช่วยเหลือคุณจริงๆอะค่ะคุณกรกฎ ยังไงยังไงอะก็ลองดูนะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยก็เป็นไพ่ที่สวยในระดับหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็ยังมีหวังอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากมีใครสักคนหนึ่งให้เดินไป แต่ก็อย่าลืมเคลียร์กับคนเก่าให้เรียบร้อยนะคะ The Devil เนี่ย คุณเชื่อในพลังคู่เวรคู่กรรมไหม หนูว่าคุณกรกฎกับคนนั้นนะอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันก็ได้นะ พอไพ่ขึ้นมาเนี่ย The Devil The Judgment The High Priestess ขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาตรงนี้ด้วยอะค่ะ คุณกรกฎมันเป็นสถานการณ์ที่มันแบบ เฮ้ย เหนื่อยจังเลยนะคะ โอเค แล้วเดือนนี้ยังไงต่อบ้างคะ เดือนมิถุนายนนี้เนาะ โอเค น่าจะสถานการณ์ประมาณนี้นั่นแหละ ก็อาจจะมีคนเก่ากลับเข้ามา แต่ว่าในช่วงของปลายเดือนนะคะ คุณกรกฎมันจะมีช่วงตัดจุดตัดอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าตัดเขามันก็จะตัดเขาได้เลยในช่วงจังหวะนั้นนะคะ แล้วคุณเองก็จะไม่ต้องไปสนใจหรืออะไรยังไงเขาอีกอะค่ะ คุณกรกฎไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะ The Star แล้วก็เป็นไพ่6ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่สี่เหรียญเนาะ คุณมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าคนเก่าๆ หรือได้ไปสังคมเก่าๆด้วยนะเนี่ย หรือไม่อย่างนั้นนะคะ คุณกรกฎอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณ มายืมตังคุณหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะ แต่ระวังนะอาจจะไม่ได้เงินคืนอะไรยังไงสักเท่าไหร่ ในช่วงจังหวะนี้ค่ะ คุณกรกฎคุณมีในส่วนของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ ยังไงยังไงเนี่ยตัวคุณเองลองไปไหว้พระเสริมเสน่ห์ดูไหม ลองไป ทำอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะไพ่ The Star ดวงดาวอะอะไรที่มันแบบ สวยๆระยิบระยับไปขัดผิวไปนวดตัวไปทำอะไรพวกนี้ดูไหมนะคะ มันจะได้แบบส่งผลเสริมดวงชะตาไปเนาะแล้วใช้เสน่ห์ตรงนี้ในการขายในการปิดงานในการทำงานหรือในการพบปะผู้ใหญ่ดูนะคะ คุณกรกฎประมาณนั้น ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สถานะของคนที่ไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่ อุ๊ยลืมดูคำแนะนำให้ ไพ่คะแนะนำในคุณกรกฎที่กำลังโสดไหมในช่วงนี้ The Lover เขาบอกให้คุณรักตัวเองอะหรือมองรักใหม่อะไรครั้งใหม่ไปเลยอะค่ะเพราะว่ามากับไพ่ Queen of Swords แล้วก็มากับไพ่ The Chariot นะคะแล้วตัวเองโฟกัสสิ่งใหม่ๆนะคะ มองรักใหม่อะไรไปเลยนะคะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่จึ้งมากสำหรับตัวคุณนะคะ คุณกรกฎประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะเช่นเคยเหมือนทุกรอบนะคะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่สบตาทุกคนนะ เพราะว่าเห็นไพ่แล้วแหละ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มอ่านจากตรงไหนดีเนาะไพ่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้อุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มากับไพ่ The Judgment เนาะแล้วก็เป็นไพ่8เหรียญเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่แอบไปไปกลับๆนิดนึงเนาะมันมีบางจุดบางช่วงที่มันเหมือนจะจริงจังมันเหมือนจะชัดเจนนะคะ The Chariot ขึ้นในตำแหน่งนี้ แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันเหมือนจะชัดเจน แต่มันก็ยังจับต้องไม่ได้อะค่ะคุณกรกฎเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีไม่ได้สดชื่นหรือว่าอะไรยังไงขนาดนั้น แต่แน่นอนนะคะทุกคนอุ้มรู้สึกว่าใจของคุณทั้งคู่มันดูผูกพันที่กันและกัน มันดูคิดถึงกันมันดูนึกถึงซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่คราวนี้เนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะคุณอุ้มรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ มันก็เป็น feel แบบเหมือนไปเรื่อยๆแล้วมีบางจุดที่มันแอบจะมั่นคง มันแอบจะชัดเจน แต่พอมันจะมั่นคง มันจะชัดเจน มันก็นิ่ง มันก็เงียบ มันก็หายไปนะคะทำให้คุณกรกฎรู้สึกว่า เอ๊ะ คนคนนี้เขาเข้ามายังไง เขาจริงจังจริงใจกับฉันไหม ถ้าเกิดเขามาแล้วแบบว่า ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ คุณกรกฎก็แบบว่า ฉันก็พร้อมเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเธอจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คุณกรกฎในตอนแรกเราสองคนอาจจะช่วยกันก่อร่างสร้างความสัมพันธ์ใช่ไหม แต่พอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนจัดการเป็นคนทำความสัมพันธ์เนี้ยแค่คนเดียวอะค่ะคุณเหมือนงานงานนี้มันต้องเป็นงานกลุ่มเนาะเราสองคนเป็นงานคู่เราต้องช่วยกัน แต่คราวนี้มันเหมือนคุณต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเลยอะค่ะคุณรู้สึกว่าเขาพอเขาได้ใจคุณไปแล้ว เหมือนเขาแบบไม่ค่อยเห็นค่าในหัวใจคุณขนาดนั้นน่ะมากับไพ่8ดาบนะคะแล้วก็มากับไพ่2ดาบตรงนี้บางทีบางครั้งคุณก็อยากจะพูดกับเขาให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะแต่กรกฎรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ากรกฎเป็นคนที่เงียบนะแต่เวลาที่เขาพูดหรืออะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาเป็นคนพูดแรงแล้วเขาก็เป็นคนพูดเจ็บเหมือนเขาเองเขาก็ยังแบบกลัวในคือเขาถ้าเกิดว่าเขาพูดแรงไปเขาก็กลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะไปกระทบใจหรืออะไรยังไงคนนั้นหรือเปล่าอะค่ะคุณกรกฎดังนั้นน่ะตัวคุณเองก็เลยจะแบบว่าพยายาม calm down ใจเย็นให้มากที่สุดเท่าที่ตัวคุณเองนั้นจะสามารถที่จะทำได้นะคะกับความสัมพันธ์ตรงนี้ สำหรับเขาคนนี้ถามว่าเขาเป็นคนยังไงบ้าง คุณกรกฎคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่อุ้มว่ายากคุณกรกฎนะคะไพ่ประจำตัวแบบนี้ไพ่ประจำตัวแบบนี้เนี่ยจะเป็นคนที่พื้นฐานความรักความอบอุ่นครอบครัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคนที่ซ่อนความรู้สึกนะคะคุณกรกฎมีอะไรหรืออะไรยังไงแบบไหนเขาจะไม่พูดเขาจะไม่บอกเขาจะอยู่เงียบๆด้วยตัวเขาเองเขาจะไปจัดการปัญหาของเขาเองอะค่ะคุณกรกฎจัดการปัญหาเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกแหละมันดูแบบขาดความอบอุ่นอะถ้าเกิดว่าคุณจะเดินไปกับเขาคุณต้องให้ความอบอุ่นคุณต้องให้ใจคุณก็ต้องแบบดูแลหัวใจเขาให้แบบดีมากๆเลยอะนะคะคุณกรกฎนะแล้วมากับไพ่ควีนถือดาบเนาะบทที่เขาจะแรงใส่คุณเขาก็แรงเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันบทที่เขาจะ น่ารักกับคุณเขาก็น่ารักกับคุณเหมือนกันนะคะไพ่เขาที่ขึ้นมาตรงนี้เขาบอกเขาอยู่ตรงนี้นะเขาไม่ได้ไปไหนแต่การแสดงออกของเขาอ่ะมันดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะคุณกรกฎไพ่เขาที่ขึ้นมาตรงนี้ดูเขาเองเป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างจะเยอะมากๆคุณพูดคุณอะไรนิดๆหน่อยๆเขาจะสร้างกำแพงมาขนาดนี้เลย นะคะแต่มากับไพ่สองไม้เท้าเนาะอุ้มคิดว่าคุณทั้งคู่อ่ะไม่น่าจะจากกันไปไหนง่ายๆไพ่ที่ขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็ยังอีกคุณกรกฎอ่ะก็อยากได้ความชัดเจนส่วนเขาคนเนี้ยก็ยังไม่ให้ความชัดเจนว่าจะไปหรือจะไม่ไป ต่อให้เขาพูดว่าเขาจะไปแต่การกระทำหรืออะไรพวกนี้ของเขาอ่ะมันก็ไม่เหมือนอ่ะไม่เหมือนว่าจะไปจริงๆนะคะคุณกรกฎเนาะถามว่าคุณกับเขาว่าเจอกันที่ไหนหรืออะไรยังไงนะคะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้อาจจะเจอกันจากโลกออนไลน์ก็ได้นะหรืออาจจะเจอกันจากงานแฟร์งาน meeting อะไรพวกนี้ต่างๆอะค่ะคุณกรกฎ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะอย่างเช่นคุณเมถุนคุณตุลคุณกุมหรืออาจจะเป็นคุณมีนนะคะ คุณมีนคุณ จริงๆอ่ะไพ่ที่ขึ้นมาเป็นกันก็ได้นะเป็นกรกฎก็ได้นะคะประมาณนั้น โอเค ดูแนวโน้มความดูหน่อยซิว่าในตอนนี้เขาอะรู้สึกยังไงคิดยังไงกับกรกฎบ้างเขารู้สึกยังไงกับกรกฎบ้างนะคะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เขาอยากตอนนี้เหมือนเขาอยากหยุดทุกอย่างแล้วเขาอยากอยู่กับตัวเองอะค่ะคุณกรกฎเนาะเหมือนเขาเองอะก็ยังมีความหวังนะว่าสักวันหนึ่งจะสามารถที่จะเดินแบบคุณได้แต่ในตอนนี้เหมือนเขาอยากเบรกทุกความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างทุกความรู้สึกกันไปก่อนเหมือนเขาอยาก feel แบบถอยจากสถานภาพความสัมพันธ์ตรงเนี้ยไปเป็นเพื่อนกันไปเป็นคนคุยแบบคนคุยคนคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจะพอได้ไหมเหมือนตัวเขาต้องการเวลาอะไรบางอย่างอยู่กับตัวเองอะค่ะคุณแล้วกรกฎล่ะคะกรกฎยังไงเขาบ้างกรกฎเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนเขาคนนี้ไม่จริงใจคุณสัมผัสไม่ได้ถึงความจริงใจในตัวเขาแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันตัวคุณเองนั้นน่ะก็ใจอ่อนให้กับเขาตลอดเวลาเลยอะค่ะคุณกรกฎมันเหมือนว่าจะปล่อยมือเขาไปมันก็รู้สึกว่ามันเป็นห่วงเขา มากๆ เราไม่รู้เลยว่าถ้าปล่อยเขาไปเขาจะเป็นยังไง หรืออะไรแบบไหนอะค่ะ คุณกรกฎ คือไพ่ของคุณที่ขึ้นมาดูแบบเป็นกังวลแบบสุดๆไปเลยนะคะ โอเค ถามว่าเขาคนนี้จะทำยังไงต่อไปกับคุณกรกฎบ้าง ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ก็เหมือนตัวเขาเองอะก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนแบบให้คุณอยู่ตรงนี้อะแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ค่ะ คุณกรกฎ เขาบอกว่าเขายังอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา และเขาก็อยากมีคุณอยู่ข้างๆตรงนี้ แต่ถามว่าเขาจะแสดงออกหรือจะอะไรยังไงไหม ก็ไม่ได้แสดงออก หนำซ้ำเขาอาจจะได้ให้คุณเห็นในทางด้านที่แบบไม่ดีในตัวเขาด้วยว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ดีขนาดนั้น หรืออะไรขนาดนี้ คุณจะอยู่ข้างๆเขาไหม อารมณ์ประมาณนั้นนะคะต่อนะคะสำหรับเนาะในเดือนนี้ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเดือนมิถุนายนนี้ไพ่ที่ขึ้นมาเข้ามากับไพ่ The World นะคะแล้วเป็นไพ่ Nine of Air แล้วเป็นไพ่ The Tower เนาะแนวโน้มความสัมพันธ์นะอุ้มรู้สึกมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยค่ะคุณกรกฎในจังหวะของเดือนนี้เดือนนี้จริงๆแล้วเป็นเดือนของการตัดสินด้วยนะคะคุณกรกฎนะถ้าปล่อยความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแล้วเขาคนนี้ยังอยู่ข้างๆคุณอยู่แปลว่าเขาคนนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ใช่ในอนาคตสำหรับคุณจริงๆแต่ถ้ายิ่งปล่อยไว้มันยิ่งแย่หรือว่า The Tower ก็คือเลิกกันไปอะค่ะคุณกรกฎมันก็จะ กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังหรืออะไรพวกนี้ซึ่งกันและกันได้ค่อนข้างจะยากมากๆแล้วนะคะดังนั้นสรุปเนี่ยความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยต้องระวังมากๆมันมีโอกาสที่จะจบกันเยอะมากๆเลยนะคะคุณกรกฎถ้าเกิดว่าจบกันในช่วงจังหวะนี้แล้วอะถามว่ามันยังกลับมาอีกไหมใช่มันมีไพ่ของการกลับมาแต่มันจะกลับไปกลับมาแล้วมันจะไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่นะคะแต่ในขณะเดียวกันน่ะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพยายามกับความสัมพันธ์นี้จริงๆเราก็ประคองกันไปก่อนให้พ้นเดือนนี้ไปอุ้มคิดว่าถ้าเกิดว่าคู่ไหนก็ตามอะประคองกันพ้นเดือนนี้ความสัมพันธ์ต่อจากเนี้ยมันจะไม่ยากละมันยังเดินไปด้วยกันได้อยู่ในอนาคตก็ยังสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่คุณกับเขาประคองกันไปยอมรับนิดนึงนะความสัมพันธ์มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆเฉยๆดูเหมือนไม่ค่อยมีปฏิกิริยาหรือว่าอะไรยังไงกันเลยอะค่ะคุณกรกฎมันเหมือนต่างคนต่างอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็มา พบมาเจอกันมากอดกันให้กำลังใจรับไออุ่นจากกันและกันแล้วมันเหมือนก็จะแยกกันไปนะคะสักพักหนึ่งต้องการกันและกันก็กลับมาหากันใหม่นะคุณต้องดูใจตัวคุณเองด้วยว่าใจของตัวคุณเองนั้นจะไหวไหมนะคะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยตรงในส่วนของไพ่แนะนำอ่ะเขาก็ ไม่ได้บอกนะว่าตัวคุณเองอ่ะจะต้องเดินไปเขาคนนี้เท่านั้นนะคะ เหมือนเขาบอกว่าให้คุณเองทำใจให้ว่างทำใจให้สบาย แล้วดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้ก่อน ให้คุณพิจารณาดูก่อนว่าคุณโอเคไหม ถ้ามันจะต้องเป็นแบบเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ เขาคนนี้อาจจะต้องให้เวลาประมาณนึง อาจจะครึ่งปี หรือว่าอาจจะมากกว่านี้ ที่เขาจะปรับปรุงตัวที่เขาจะดีขึ้นกว่านี้ได้นะคะ ที่คุณจะสามารถพูดตรงๆ สามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงไม่มีเหตุผลแบบนี้ หรืออะไรพวกเนี้ยพูดตรงๆกับเขาเพื่อให้เขาปรับปรุงแก้ไข ถ้าคุณจะอดทนประมาณเนี้ยคุณไหวไหม ถ้าคุณอดทนไหวคุณก็สามารถที่จะเดินไปต่อได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์มันไม่ไหว มันรู้สึกมันอดทนไปแล้วมันมองไม่เห็นอนาคตสักเท่าไหร่ จะพอแค่นี้ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณกรกฎอีกอย่างนึงเนี่ย อันนี้ดูเป็นล่วงหน้าไปเลยเนาะอีกแค่ 2-3 เดือนนะคะ คุณกรกฎมันก็จะมีจุดตัดเข้ามาอีกรอบหนึ่ง มันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาคุณ หรือเข้ามาหาเขาก็ได้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยเปราะบางมาก ถ้าจะประคองก็ประคองนะ ถ้าประคองไม่ไหวอันนี้ก็ไม่ว่ากันเลยนะคะ เพราะยังไงยังไงคุณเองก็ยังมีโอกาสที่ได้เจอคนอื่นๆ นอกจากเขาคนนี้อยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวเนาะสามารถสแกน QR Code ทักมาหาอุ้มได้เลยใครรีบใครด่วนก็บอกอุ้มได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆเดี๋ยวจะไปต่อกันที่สถานะของคนที่มีคู่ใครก็ตามที่อยู่ตรงนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะคะขอบคุณสำหรับ Super Thanks ทุกๆท่านเลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะกดไลค์ให้กับอุ้มด้วยคอมเมนต์ให้อุ้มด้วยนะคะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจสำหรับอุ้มคนนี้มากที่ดีสำหรับอุ้มคนนี้มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณกรกฎลัคนากรกฎที่มีคู่นะคะ เช่นเคยนะคะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วเนาะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ถามว่ามั่นคงไหมก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ มากับไพ่8เหรียญเนาะ Eight of Earth นะคะ มีการเรียนรู้กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งระยะตรงนี้เป็นระยะค่อนข้างที่จะนานมากๆ น่าจะรู้ไส้รู้พุงกันแล้วนะคะ ว่าอีกคนนึงเป็นคนยังไงหรืออะไรประมาณไหนเนาะ และเป็นคู่รักที่ดูสมบูรณ์แบบนะคะ บางคู่อาจจะมีการแต่งงานแล้ว จดทะเบียนแล้วนะคะ พ่อแม่รับรู้แล้วเรียบร้อยอารมณ์ประมาณนั้นเลยก็ได้นะคะเพราะไพ่สามเหรียญเนี่ยก็คือเป็นไพ่ของคำสัญญา ความมั่นคงอะไรพวกนี้ และอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นคู่ที่เหมือนช่วยกันสร้าง ช่วยกันทำมาหาเก็บประมาณนั้นนะคะทุกคน แต่คราวนี้เนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มรู้สึกสถานภาพความสัมพันธ์บางทีเนาะ จะว่าไงดี มันมั่นคงแหละ ถ้ามองจากภายนอก แต่ข้างในอะค่ะทุกคน มันมีความรู้สึกสงสัย ไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจกันเต็มไปหมดเลยเนาะ อย่างเช่นไพ่ทางฝั่งของคุณกรกฎอะค่ะ ถามว่าคุณกรกฎเองมีความสุขไหมที่มีเขาอยู่ตรงนี้ ใช่ ตัวคุณเองอะมีความสุขมากๆที่มีเขาอยู่ตรงนี้นะ รู้สึกดีมากๆที่ได้เดินไปกับเขาคนนี้ แต่บางทีบางครั้งคุณก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ เขาคนนี้มีความสุขกับคุณจริงๆหรือเปล่า รู้สึกแบบที่คุณรู้สึกกับเขาหรือเปล่าอะค่ะ คุณกรกฎนะ บางทีบางครั้งมันมีความรู้สึกที่ว่า เอ๊ะ หรือว่าเขามีตัวเลือกอื่นไหม หรืออะไรยังไงไหมนะคะ และอย่างหนึ่งค่ะ คุณกรกฎในช่วงจังหวะนี้คุณมีเสน่ห์นะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะดึงดูดคนอื่นหรือใครก็ตามเข้ามาก็ได้นะคะ คุณกรกฎเนาะ ภายนอกของคุณน่ะอาจจะไม่ได้อะไรยังไงมากมาย แต่ว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองมีคนที่แอบสนใจคุณอยู่เนาะ ซึ่งคู่ของคุณเนี่ยจับตาจ้องมองคุณมากๆเลยนะคะ คุณกรกฎ แต่คราวนี้เนี่ยไพ่คู่ของคุณก็มาเป็นไพ่ที่แบบว่า Seven of Water The Devil มากับไพ่ Eight of Air นะคะ เหมือนในตอนนี้เนี่ยเหมือนเขากำลังคิดชั่งใจอยู่ว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ยังไง คุณจะจริงจังมั่นคงรักเขาจริงๆไหม เพราะบางทีบางครั้งเขาก็รู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างทางฝั่งคุณที่มันดูเปลี่ยนไปอะค่ะ คุณกรกฎ เหมือนเขากำลังคิดกำลังทบทวนแล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปไหม อะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมไหมนะคะ ทุกคนเห็นไหม มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วย นั่นไง แต่ถามว่าเขาเองอะเขาเลือกที่จะเดินไปกับคุณต่อไหม ไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย เขาบอกว่าเขาเองอะก็เดินแบบคุณเรื่อยๆ เพราะเขาเองอะได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาอะจะเดินไปกับคุณนะ แต่เขาก็ดูคุณนะว่าคุณจะทำยังไงแบบไหนกับเขา ถ้าคุณรักเขาจริง ถ้าคุณดูแลเขา เขาก็พร้อมเกี่ยวก้อยเดินไปกับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รักเขาจริง มันก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะนะคะ คุณกรกฎ ในตอนนี้เนี่ยเหมือนเขากำลังชั่งน้ำหนัก กำลังพิเคราะห์พิจารณาอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ ไพ่ประจำตัวเขาเนี่ยถามว่าเขาเป็นคนประมาณไหน จริงๆแล้วอะเขาเป็นคนที่ จะว่าไงดีอะ ถ้ามองจากภายนอกเนาะในเรื่องของการงาน เขาเป็นคนทำงานเก่งนะ เขาเป็นคนที่ดูเข้ากับใครก็ได้นะคะ รู้ว่าควรจะคุยกับคนนั้นยังไง รู้ว่าควรที่จะเข้ากับคนคนนี้ประมาณไหน เป็นคนที่จัดการบริหาร balance หรืออะไรพวกเนี้ยได้ค่อนข้างที่จะดี เป็นคนที่ อุ้มรู้สึกว่ามีแต่คนไว้วางใจเขา นับถือเขาอะนะคะ เหมือนเขาเองเป็นคนที่ทุกคนให้ความเชื่อใจอะค่ะ คุณกรกฎ เขาจะรู้สึกว่า ถ้าคนคนนี้ได้รับปากหรือคนคนนี้ได้ทำอะไรแล้ว เหมือนเขาอะก็จะเป็นคนที่ทำให้สำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เชื่อถือได้มากๆเลยคนหนึ่งนะคะสำหรับคนอื่นๆหรืออะไรพวกเนี้ยที่ได้เข้ามาเจอเขานะคะก็จะเป็นไพ่อารมณ์ประมาณนี้เนาะแต่ในขณะเดียวกันนะอารมณ์เขาอะมันจะขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงความ balance หรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะคุณกรกฎเวลาถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนเขาอ่ะบางทีคุณก็อึดอัดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเขาคนนี้จริงๆแล้วเขายังไงกับฉันกันแน่นะจริงจังหรือไม่จริงจังชอบหรือไม่ชอบหรืออะไรยังไงอะค่ะคุณกรกฎบางทีบางครั้งมันจะมีความสับสนในใจค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะแต่สำหรับเขาคนนี้ตัวเขาเองอุ้มมองไพ่เขาเขาก็ดูแบบ ก็ดูแบบไปเรื่อยๆแต่ก็มีความสงสัยนิดหน่อยอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะถามว่า ในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณกรกฎบ้างนะคะอุ๊ยทำไมมากับไพ่แบบเนี้ยอ๋อ เหมือนเขารู้สึกว่าตัวคุณเองอะไม่ค่อยดูใส่ใจสนใจหรืออะไรยังไงเขาเหมือนสมัยก่อนสักเท่าไหร่อะค่ะคุณกรกฎเขารู้สึกว่าเมื่อก่อนเองตัวคุณนั้นอาจจะสนใจใส่ใจดูแล take care เขาหรืออะไรเขาได้มากกว่านี้ตอนนี้เหมือนแสดงออก take action หรืออะไรยังไงไปหรือลองใจคุณก็ดูเหมือนคุณแบบเฉยมากขึ้นนะคะคุณกรกฎ เป็นเพราะอะไรทำไมคะคุณกรกฎขาไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะเหนื่อยกับการกระทำหรืออะไรบางอย่างของตัวเขาบางทีบางครั้งคุณเองก็ต้องเก็บความรู้สึกหรืออะไรพวกเนี้ยไว้กับตัวคุณที่เป็นแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะนานแล้วแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะทนทำไมกับความรู้สึกความสัมพันธ์ตรงนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปมัน toxic แบบนี้ต่อไปฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันในตอนนี้เนี่ยเหมือนตัวคุณเองนั้นพยายามที่จะรักตัวเองให้มากที่สุดพยายามที่จะโฟกัสกับตัวเองและความสุขของตัวเองให้มากที่สุดอะค่ะคุณกรกฎถ้าคุณรู้สึกว่าไปทางไหนหรือทำอะไรแล้วมันรู้สึกมัน toxic มันไม่สบายใจคุณก็ไม่อยากที่จะทำอะไรทางนั้นหรืออะไรยังไงสักเท่าไหร่เพราะที่ผ่านมาตอนที่มันมีความรู้สึกหรืออะไรพวกเนี้ยคุณต้องจัดการความรู้สึกเองคุณต้องอะไร handle ตัวเองหมดเลยอะค่ะคุณก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยก็ ไปกับเขาคนนี้ไหมก็คือไปแต่ว่าฉันเองก็จะโฟกัสที่อารมณ์ความรู้สึกจิตใจฉันความสุขของฉันเป็นที่สุดถ้าเกิดว่าฉันไปแล้วฉันรู้สึกทุกข์ใจไม่มีความสุขหรืออะไรยังไงฉันก็ถอยแต่ถ้าโอเคความสุขมันยังมีความรู้สึกมันยังมีมันยังไปได้อยู่โอเคฉันก็เดินไปนะคะกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ถามว่าแล้วเขา คนนี้ แล้วกรกฎเนี่ยจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้คะ King of Pentacles แล้วเขาคนนี้ค่ะจะทำไงกับคุณกรกฎต่อไป Ten of Swords นะคะ ทำไมเป็น Ten of Swords อะ Six of Swords กรกฎเองอ่ะก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆสำหรับเขาคนนี้เขาบอกว่าเขาเจ็บปวดมากๆ เขาไม่รู้ว่าคุณจริงใจกับเขาหรือคุณไม่จริงใจกับเขากันแน่ มันเหมือนความรู้สึกหรืออะไรก็ตามระหว่างความรักของเราสองคนอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไป มันเหมือนว่ามันจะเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะในความรู้สึกเขาอะนะคะ โอเค มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ความสัมพันธ์คุณทั้งคู่จะเป็นยังไงบ้างไพ่ที่ขึ้นมาเดือนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ The High Priestess เกิดขึ้น มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแอบแบบต่างคนต่างคิดอะคิดในมุมของตัวเองแล้วก็คิดในใจอะค่ะคุณกรกฎมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ค่อยแสดงออกซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่ ต่างคนต่างเก็บตัว ต่างคนต่างรอให้อีกฝ่ายหนึ่ง take action แต่ความสัมพันธ์หรือการ take action กลับมาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะในช่วงจังหวะนี้ อาจจะต้องระวังสักหน่อยนึงเนาะแล้วความสัมพันธ์ในช่วงนี้บทที่จะร้อนแรงก็คือร้อนแรง บทที่จะเซ็งๆหรืออะไรไงก็เซ็งๆไปเลยนะ เอาอย่างนี้จังหวะที่เจอกันอะเวลาที่มันว้าวคือมันว้าวมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เราห่างกันเวลาที่เราจะทะเลาะกันหรืออะไรขึ้นมาคือแบบ มันก็ตุ้มตามได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามโซเชียลของคุณสองคนก็อาจจะ เอ๊ะ ยังไงนะ อีกวันนึงไปขึ้นเขาด้วยกัน อีกวันนึงอ่ะเลิกกันอะไรประมาณนั้นอะโพสต์โสดโพสต์แบบ ยังไงโพสต์เพลงเศร้า <laughs> หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณกรกฎจะเป็น feel นั้นนะคะ ความสัมพันธ์มันจะขึ้นขึ้นลงลงซะหน่อยนึงเนาะแต่อุ้มรู้สึกว่าเดือนนี้ปลายเดือนนะคะทุกคนคุณทั้งคู่อ่ะเหมือนจะได้ปรับกันได้จูนกันได้คุยกันใหม่ตกลงกันใหม่ว่าเออเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรยังไงแบบไหน เธอชอบไม่ชอบอะไรตรงไหนยังไง การปรับปรุงประมาณไหน อะไรตรงไหนที่ถูกใจหรืออะไรพวกนี้นะคะ มันจะได้มีการปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงเพิ่มขึ้นเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่มีความรักมีความสัมพันธ์นี้ The High Priestess เกิดขึ้น เก็บไปเถอะยังเก็บได้อยู่แต่ก็ไม่แน่นะ ช่วงกลางๆเดือนน่ะอาจจะมีความลับของใครสักคนนึงแต่ก็ได้นะคะ ใครที่โกหกหรืออะไรยังไงไว้ก็เก็บไว้ให้ดีๆแล้วกันนะคะ ในช่วงนั้นอ่ะถามว่าอยากจะแนะนำอะไรคุณกรกฎในช่วงนี้บ้างไหมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ Three of Swords นะคะ แล้วก็มากับไพ่ King of Swords นะแล้วก็จะเป็นไพ่ Page of Pentacles ไม้แข็งคำพูดแรงๆ หรืออะไรบางอย่างที่มันทำร้ายหัวใจทำให้อีกคนหนึ่งเจ็บหัวใจ ไม่สู้กับการที่จะ ประคองกันไป จะใช้คำว่าไงดี เขาแนะนำว่าในช่วงเนี้ยหลีกเลี่ยงกับคำพูดการกระทำหรืออะไรที่มันแบบแรงๆ บางทีบางครั้งเราเหนื่อยเนาะเราอยากจะกระแทกใส่เขา อย่าไปกระแทกเยอะ อย่าไปอะไรยังไงเยอะ มันจะยิ่งหนักไปอีก มันจะยิ่งทำให้หัวใจคุณนั้นร้าวรานไปอีกอะค่ะคุณกรกฎ ดังนั้นไพ่เขาเลยแนะนำว่าให้ค่อยๆประคองไปดูๆไปแล้วกันกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องอะไรยังไงเยอะแยะจริงจัง ถ้าเกิดเมื่อใดที่เราสองคนไว้ใจกันมากพอ เมื่อใดก็ตามที่เราสองคนได้อยู่ด้วยกัน คุณสังเกตไหม ความรักอะมันอยู่ตรงนั้นเสมอและตลอดเวลา เมื่อใดก็ตามที่คุณมองตากัน ความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะ ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่มีคู่ใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR Code ทักมาคุยกับอุ้มได้เลยนะคะ ใครรีบใครด่วนสามารถบอกอุ้มได้เนาะเดี๋ยวอุ้มจะได้แบบ หาคิวไวๆให้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางนะคะ กดไลค์ให้กับอุ้มด้วยเนาะหยุดดูทางบ้านแดงกด Super Thanks ให้กับอุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ของทุกๆท่านทุกๆคนเลย คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทุกคนดูคลิปเสร็จแล้วนะคะ และรู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากทำนายให้กับตัวเองได้บ้างนะคะ มีแบบไหนได้บ้าง แม่หมอแนะนำบ้างได้ไหมนะคะ แม่หมออยากจะแนะนำหนังสือดีๆ2เล่มนี้นะคะ ทุกคนเนาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่านะคะ ในการทำนายไพ่เนาะอย่างหนังสือเล่มนี้ค่ะ ทุกคนเป็นไพ่ยิปซีกับการเข้าใจชีวิต อุ้มจะแนะนำมากๆสำหรับมือใหม่ เพียงแค่คุณมีหนังสือเล่มนี้กับไพ่อีกสักสำรับหนึ่งนะคะ คุณสามารถทำนายได้เลยนะคะ สมมุติเนี่ยแบบหนังสือเล่มเนี่ยสมมติว่าคุณเปิดได้ไพ่ The Lover นะคะ คุณต้องตั้งจิตถามก่อนนะ ก่อนที่คุณจะเปิด พอคุณตั้งจิตได้ปุ๊บ แล้วคุณเปิดได้ไพ่ The Lover ปุ๊บ คุณสามารถมาดูได้เลยว่าคำทำนายของไพ่ใบนี้มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินสุขภาพนะคะ และที่สำคัญหนังสือเล่มนี้เขาจะมีคำแนะนำให้กับคุณด้วย เผื่อเวลาที่คุณรู้สึกอยากตัดสินใจ อยากที่จะทำอะไรนะคะ แล้วแบบอยากถามกรุบกริบอะค่ะทุกคน เผื่อเรามีเรื่องแบบเรื่องเอ่ยเรื่องใจอะทุกคนอะก็ลองมาใช้หนังสือเล่มนี้ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดใครอยาก advance มากขึ้นอุ้มก็จะแนะนำเป็นหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์ขุนทองเนาะอาจารย์ขุนทองอะอุ้มคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็เขาดังมากอะมีชื่อเสียงมากๆเลย แล้วเป็นหนึ่งในหนังสือที่อุ้มหัดเรียนเวลาที่อุ้มดูดวงเลยซะด้วยซ้ำเนาะหนังสือเล่มนี้เขาจะอธิบายไพ่ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงตำนานไพ่รายละเอียดของไพ่นะคะ แล้วก็การวางไพ่10ใบด้วยนะเผื่อใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะอุ้มแนะนำหนังสือเล่มนี้ไปด้วยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยแล้วก็อยากให้ค่าขนมอุ้มด้วยนะคะ อยากสนับสนุนให้ค่าขนมอุ้มด้วย ก็ลองไปกดได้นะคะ ที่ลิงก์ที่อุ้มใส่ไว้ที่ใต้ description box เนาะเดี๋ยวอุ้มจะสอนวิธีทำไว้ให้กับคุณด้วยนะคะ ลองดูนะ